Kampung-Sci Channel นะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ใช้ระบบสูบน้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับ จะต้องระวังโดยเฉพาะสายที่ท่อแล้วก็ต่อไปลงที่สายลำธารนะครับ หรือว่าแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมตรงนี้ครับถ้าน้ำแรงนะครับก็จะทำให้พัดสายที่เป็นท่อหรือว่าที่เป็นสายยางหรือท่อน้ำลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรจะต้องระวังโดยการที่จะดึงในส่วนของท่อหรือว่าสายยางเนี่ยขึ้นมานะครับ ตั้งที่ขอบขอบสระหรือว่าขอบขอบของลำธารหรือว่าเราตั้งตรงนี้ครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอ้สายหรือว่าท่อตรงนี้ครับเข้าไปตกไปอยู่ข้างในแล้วก็โดนซัดโดยน้ำเข้าไปตามสายน้ำไปนะครับ อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุนะครับพี่น้องเกษตรกรจะต้องระวังนะครับ ขั้นตอนในการเก็บตรงนี้คือก็คือเก็บขอบขอบก็ได้นะครับระวังในส่วนของที่เป็นแหล่งน้ำนะครับ อาจจะต้องระวังในส่วนของการขโมยนะครับ ต่อไปอันนี้ต้องระวังในลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่ใช้ระบบน้ำแหล่งธรรมชาตินะครับ จะต้องระวังในส่วนของสายยางตรงนี้ครับ ถ้าน้ำมันแรงอาจจะซักผ่านแล้วก็ตกไปอยู่ในน้ำแล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหาย เราอาจจะต้องซื้อสายยางใหม่นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับ นี้ก็คือในช่วงมรสุมนะครับฝนตกหนักอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ